สวัสดีจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า มาเมนูตำซั่วบักแตง
สวัสดีครับ มา ข้าวเที่ยง ปลาส้ม
ปลาจีนนะ ปลาจีน
ปลาส้ม แคบหมู
ปลาไก่ หนังไก่
หนังไก่ แตงโมครับ นี่แหละ
ลองกินนี้ดู
เมนูง่ายๆ หนังไก่
โอ้พริกนี่
กับ ตำแตงโมครับ
แซ่บเหมือนเดิม ก็พริกนี่ พริกใหญ่ๆ กัดคำหน่อย แซ่บ แซ่บ
เมนูง่ายๆ ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อครับ ออกไปเฮ็ดงานบ่ได้เลย
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ เลย
เอา จับปะ
แซ่บ ฝนตกยุงหลายหลาย
บ่ว่าแต่ยุงแล้ว ช่วง สัตว์ต่างๆหน้าฝน
ทุกชนิดบ่
ยุงลายครับ อันตราย
ขี้เข็บแมงงอดแล้วเนาะ สารพัด
ยังใหม่ๆอยู่แบบนี้ <coughs> กรอบ
แม่เพิ่นกำลังมาส่งได้ไปซื้อนะ ซื้อร้านสองพี่น้อง เขากำลังมาลง พวกของเพิ่นขายดีเบิดตลอดบ่เหลือดอก
แคบหมูนะ
บ่พอเฮาดอก มันมีฟางเด็กขูดนำบ่
ตัวเก่ากับตัวใหม่ คือเบิดมือมั้ย เมื่อคืนเนี่ยตกเมื่อคืน ตกจนเช้า
จักหน่อยเดี๋ยวก็ตกอีก ครึ้มอีกดับมืดไหมล่ะ
เห็นเขาว่าพายุเข้า ฮอดวันที่21บ่
บาด
ช่วงนี้เฮ็ดงานลำบากนะครับช่วงนี้ ฝนมันตกเฮ็ดงานยาก งานรับเหมากันแบบนี้แหละ งานรับเหมางานก่อสร้าง ถึงฤดูฝนเฮ็ดงานยาก ถ้ามีภายในมันก็ดีไป งานภายนอกก็จบเลย
เบิดซิดไปใช้บ่ได้นอนอย่างเดียว นอนซื่อๆก็บ่ได้เด้
เชื่อมเหล็กอีก
ต้องกินต้องยา
เชื่อมเหล็กก็บ่ได้ เทปูนก็บ่ได้ ขึ้นหลังคาก็บ่ได้
งานสีก็บ่ได้
ทาสีก็บ่ได้ หน้าฝนนี่ หาเลาะตกปลาอย่างเดียว ช่วงนี้น้ำบ่ทันหลาย ปลาบ่ทันห่าว ตกปลาผมก็ยังตกคือเก่านะครับ บางเทื่อไปกะมันบ่ได้ มันบ่ได้กะบ่ได้ลงคลิป ตกอยู่ประจำครับ
เสียงข้างหลังยังมีเลย กรอบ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 
นี่ช่วงบ่ายๆตกมาอีก
จังว่ามันมืดมาอีกแล้วทั้งพุ่น
มืดตึ๊บมา
แหล่มาอีกแล้ว กินหมดข้าวคำหนึ่ง หมดข้าว นั่นแหละ
ส้มปลาแต่มันก็ผสมนะ
บ่ส้ม
เนาะ
เป็นปลานิลไอ้ปลา
ปลาจีน
ปลาจีน
อืม
แต่ก็บ่ส้ม แต่ก็ว่าส้มปลาได้จั่งใดเนาะเพราะว่าปลามันบ่ส้ม อร่อยเหมือนเดิม
อืม
ไข่ตัวปลามันเป็นปลาก้างใหญ่ๆ
อืม
มันบ่มีปลาก้างเนาะปลาตัวนี้มันบ่ได้มีก้างน้อยๆมันกินง่าย มีปลานี่จะกินง่าย กับปลานี่นอกนั้นมันก้างน้อยก้าง กินบ่ดีก็คาคอ
แซ่บคือเก่า
เอาเนี่ย
เดี๋ยวทิชชู่มาไว้ มันเปื้อน เปื้อนปากเปื้อนมือ
เดี๋ยวซื้อ ทิชชู่แห้งมาจากใบอันกอง
อิ่มครับผม แตงโมแช่เย็นๆ
มาแล้วคนชอบ อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ กับเมนูเด็ดตำแตงโมแซ่บทะลุมิติอีกแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบายก่อนคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในเด้อจ้า บ๊ายบาย